การฟื้นฟูแม่สายนะคะที่ตอนนี้มีการคืบหน้าอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะภาพรวมของการฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนกลุ่มเป้าหมายแล้วเสร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้นำเอารถดูดโคลนมาสนับสนุนเพิ่มอีกสองคันเพื่อให้การทำงานได้เร็วขึ้นนะคะติดตามได้จากคุณประสิตาช่วยประดิษฐ์รายงานจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
การฟื้นฟูแม่สายคืบหน้าในทุกมิติ หลายหน่วยงานค่ะก็ยังคงระดมพลเข้าฟื้นฟูพื้นที่ที่รับผิดชอบเพื่อที่จะเร่งปิดงานให้ทันสิ้นเดือนนี้ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันจะไม่มีการถอนกำลังจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นและกลับเป็นปกติ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมทีมงานลงพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กทมและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่มาร่วมกันปฏิบัติภารกิจในอำเภอแม่สายโดยมีส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ โดยได้ลงพื้นที่โรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพที่หนึ่งหกเก้าหมู่ที่สิบตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสำรวจความเสียหายของโรงเรียนซึ่งปัจจุบันจุดดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่จากกรมการทหารช่างจากจังหวัดราชบุรีมาช่วยซ่อมแซมกว่าห้าสิบนายทางด้านนายสุพจน์พันพืชผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพที่หนึ่งหกเก้าเปิดเผยว่าน้ำได้เข้าท่วมโรงเรียนตั้งแต่วันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาบ้านพักครูอาคารเรียนข้าวของอุปกรณ์ต่างๆเสียหายอย่างหนักหลังน้ำลดก็พบว่ามีโคลนจำนวนมากจากนั้นวันที่สิบสามกันยายนได้มีหลายหน่วยงานเข้ามาฟื้นฟูโรงเรียนทั้งกรมทางหลวงกรมการทหารช่างหน่วยงานเอกชนจิตอาสารวมทั้งได้รับการสนับสนุนเงินจำนวน สองแสน บาทและอุปกรณ์การเรียนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสามทำให้มีความคืบหน้าอย่างมากปัจจุบันฟื้นฟูไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะมีการบิ๊กคลีนนิ่งครั้งใหญ่โดยจะระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆและบุคลากรของโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมและทางกรมทางหลวงค่ะจะส่งมอบโรงเรียนให้กับพื้นที่เพื่อให้ทันการเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผอ.โรงเรียนกันค่ะ
ดีขึ้นมากเลยครับดีขึ้นมากครับก็ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละครับพร้อมที่จะเปิดเทอมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างคะที่ยังต้องเพิ่ม
ตอนนี้เราก็ ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดซึ่งเราได้ ระดมคนแล้วก็ได้วางแผนแล้วว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด วันจันทร์นี้นะครับยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับเป็นวัน Big Cleaning นะครับทั้งทหารทั้งกรมทางหลวงซึ่งเขาจะหมดภารกิจเขาละนะครับจะมอบงานมอบหมายมอบโรงเรียนให้กับโรงเรียนนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับทั้งห้องน้ำทั้งอาคารเรียนต่างๆห้องสำหรับพร้อมที่จะเรียนนะครับเสร็จแล้วก็ก็ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็จะเข้าห้องเรียนนะครับ
สำหรับโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพที่หนึ่งหกเก้าสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสามเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนรวม สี่ร้อยสี่ คนส่วนใหญ่ค่ะเป็นเด็กในพื้นที่และข้ามฝั่งมาเรียนจากประเทศเมียนมา จากนั้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ถนนบ้านไม้ลุงขนบริเวณด้านหน้าโรงเรียนชุมชนไม้ลุงขนมิตรภาพที่หนึ่งหกเก้าซึ่งพื้นที่ดังกล่าวปัจจุบันค่ะมีเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานครทั้งสำนักการโยธาสำนักสิ่งแวดล้อมสำนักระบายน้ำและกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังร่วมปฏิบัติงานขุดลอกท่อระบายน้ำดูดโคลนในท่อเมนหลักของชุมชนโดยนายชัชชาตินะคะก็เปิดเผยว่าวันนี้ได้นำรถดูดโคลนของกรุงเทพมหานครมาสนับสนุนเพิ่มอีกสองคันรวมเป็นหกคันเพื่อให้การทำงานคืบหน้าเร็วยิ่งขึ้นเราไปฟังเสียงของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันค่ะ
คือจริงแล้วจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญของทางแม่สายนะแล้วก็เราก็ส่งทีมเข้ามาช่วยเพราะว่าจริงแล้วกทมเรามีประสบการณ์เรื่องการดูดเลนเยอะเราก็มีรถดูดเลนซึ่งสามารถล้วงมาในท่อที่เป็นฝังอยู่ใต้ดินน่ะ ถึงเราก็ส่งรถมาแล้วตอนนี้ทั้งหมดหกคันละอยู่ในพื้นที่แล้วก็มีรถน้ำอีกแปดคันแล้วก็มีทีมงานประมาณแปดสิบคน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะที่มาช่วยจริงแล้วตรงนี้มันมีพลังของหลายหน่วยงานมาร่วมมากเลยทั้งทหารเอกชนทั้งทางท่านนายกเอเองแต่เราก็มาทำในส่วนที่เป็นท่อระบบปิดเป็นท่ออยู่ฝังซึ่งมันมีเลนอุดอยู่ข้างในตัวนี้เป็นระบบระบายน้ำหลักถ้าเราไม่เอาเอาเลนออกไม่ได้ก็ไม่สามารถจะเอาน้ำออกจากระบบได้ไงมันก็ต้องเอาตัวนี้มาทะลวงเครื่องดูดเลนแล้วก็เอาคนมาลงก็เต็มที่ฮะเราก็ทำปฏิบัติหน้าที่ตามการประสานงานเนี่ยท่านนายกเอก็จะช่วยชี้เป้าอะว่าตรงไหนให้เราไปทำตรงไหนเหมาะกับงานของเราก็ก็ดีใจที่เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ผมว่ามาวันนี้ก็ดีใจที่เห็นความร่วมมือทุกภาคส่วนเลยนะทั้งทหารทั้งเอกชนทั้งนักเรียนนักศึกษามูลนิธิ โมมาทุกคนร่วมมือร่วมใจกันผมว่านี่คือจุดแข็งของของความเป็นคนไทยครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังเปิดเผยต่ออีกว่าวิกฤตที่แม่สายครั้งนี้หนักเกินกำลังคนของกำลังของคนในพื้นที่จะรับไหวทั้งในแง่ของอุปกรณ์ต่างๆที่มีไม่เพียงพอสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้กรุงเทพมหานครก็เช่นกันค่ะหากเกิดวิกฤตแบบนี้ก็อาจจะรับมือไม่ไหวจึงต้องร่วมมือร่วมใจกันประสานงานและเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้พร้อมยืนยันว่าทางกรุงเทพมหานครจะยังไม่ถอนกำลังจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นและเป็นปกติและขอฝากกำลังใจถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ประสบภัยในพื้นที่ด้วยเราไปฟังเสียงของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอีกครั้งค่ะ
เต็มที่เลยฮะก็มีอะไรให้กทมรับใช้ได้เราบอกเราเลยนะเราก็ยินดีมาทุกอย่างท่านนายกขอเราก็รีบส่งรถมาให้เลยนะแล้วก็ผมขอเป็นกำลังใจให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่าสามอาทิตย์ที่แล้วที่มานะท่านนายกก็ทำงานหนักทุกคนทำงานหนักมากเลยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็อาสาสมัครทุกคนที่ อยู่ในพื้นที่ด้วยครับ
สำหรับภาพรวมของสถานการณ์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สาย โดยผลงานแต่ละพื้นที่นะคะก็มีความคืบหน้าตามลำดับ อาทิกองทัพเรือที่รับผิดชอบตลาดสายลมจอย ฟื้นฟูได้เพิ่ม ห้า หลัง รวมเสร็จ หกสิบสอง หลังจาก หกสิบเจ็ด หลังคิดเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คาดว่าอีก สาม วันนะคะจะสามารถนำดินโคลนออกจากบ้านเรือนประชาชนที่มีการร้องขอได้ทั้งหมดส่วนกองทัพไทยค่ะได้ฟื้นฟูพื้นที่เกาะทรายเพิ่มเติม แปด หลัง แล้วเสร็จ สี่ หลัง รวมเสร็จทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หลังจาก หนึ่งร้อยหกสิบแปด หลัง คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมได้ประสานขอกำลังอสหนึ่งร้อยนายมาช่วยล้างถนนเพราะจะปฏิบัติภารกิจให้เสร็จและคืนพื้นที่ให้ประชาชนภายในอาทิตย์นี้ส่วนกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สามรับผิดชอบพื้นที่บ้านไม้ลุงขนได้ลอกโคลนภายในท่อระบายน้ำได้ทั้งหมดวันนี้ค่ะก็ได้เข้าดำเนินการล้างโคลนให้บ้านของประชาชนสองหลังสุดท้ายในซอยอีก้อหากแล้วเสร็จนะคะก็จะส่งคืนพื้นที่ให้ประชาชนต่อไปทำให้ภาพรวมการฟื้นฟูบ้านเรือนของประชาชนกลุ่มเป้าหมายหรือที่ร้องขอแล้วเสร็จไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สายได้รายงานการจ่ายไฟให้กับห้าชุมชนเป้าหมายโดยชุมชนเหมืองแดงเหมืองแดงใต้นะคะได้ทำการจ่ายไฟคืนแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุมชนดอยวาวจ่ายไฟคืนแล้ว เจ็ดสิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ชุมชนเหมืองแดงเกาะทรายและไม้ลุงขนจ่ายไฟคืนแล้ว แปดสิบสองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนการให้บริการประชาชนทั้งการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าและปรับปรุงติดตั้งเสาไฟฟ้าที่ผ่านมาค่ะได้มีการดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายคงค้าง แปดสิบเจ็ด รายและวันนี้ได้มีการลงพื้นที่สำรวจความพร้อมการรับไฟของบ้านเรือนประชาชนในซอยอีก้อจากนั้นจะได้ส่งทีมงานเข้าฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในบ้านและจ่ายไฟให้กับชาวบ้านต่อไป ส่วนภาพรวมการฟื้นฟูด้านการประปานะคะมีการซ่อมท่อประปาแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบ จุดคงเหลือ สาม จุดและในวันพรุ่งนี้ค่ะจะทดลองเปิดน้ำในซอยอีก้อ ส่วนด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายก็ได้มีการเตรียมแผนให้อสมจากทุกตำบลรวมกว่า สี่ร้อย คนลงพื้นที่ทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชนโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะพร้อมช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงกลุ่มเปราะบางประมาณ สี่สิบ หลังด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะหลายหน่วยงานค่ะก็จะมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning นะคะเพื่อที่จะส่งมอบคืนพื้นที่ให้กับประชาชนให้สามารถให้ประชาชนนะคะสามารถกลับเข้ามาอาศัยในบ้านได้ก่อนเบื้องต้นแต่การฟื้นฟูถนนและอื่นๆค่ะก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะและนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ